สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้คุณเป็นไงบ้าง ถ้าคุณสบายผมก็สบายดีเช่นกัน เอ่อเสียงมันยังไม่ได้ครับ ก็ฉันแรปครั้งแรก Store Reese มาบังคับให้ฉันมาแรปละสิ โอเค Store Reese พอใจยังตานายแล้ว เล่าได้เลย การแฮ็ก ไอ ดี นับว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนน้อยมากที่จะโดนแฮ็ก ไอ ดี แหละนะ อย่างเช่น การโดนแฮ็ก ไอ ดี Face การโดนแฮ็ก ไอ ดี Gmail อันนี้ไม่รู้มีหรือเปล่า แล้วก็การแฮ็ก ไอ ดี Roblox อันนี้ผมโดนมาแล้ว คลิปนี้เป็นการทดลองว่าผมจะทำแอนิเมชันเล่าเรื่องได้ดีหรือเปล่า ถ้าผมทำได้ดีก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะคลิปนี้จะเป็นแค่คลิปสั้นๆ สั้นมากด้วย <laughs> ผมไม่ได้มาพูดเรื่องการโดนแฮ็ก Gmail หรือ Facebook ผมจะมาพูดเรื่องการโดนแฮ็กเอ่อ Roblox ถ้าใครติดตามผมมาช่วงแรกๆ คุณจะรู้เลยว่า ไอ ดี ของผมนั้นชื่อว่า mass สองห้าสี่เก้า นั่นแหละครับ นั่นแหละคือ ไอ ดี ผม สองห้าสี่เก้า โอ นะ ใช่ ไอ ดี นั่นแหละ mass สองห้าสี่เก้า โอ ซึ่งถ้าใครติดตามผมมาครั้งนั้น คุณจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ติด Blox Fruits ระดับหนึ่ง ไม่เชิงติดหรอก ก็ติดโคตรเลยแหละ ติดโคตรเลยแหละครับ ขออภัยสำหรับคำที่ไม่ค่อยสุภาพนิดๆ แต่ว่าตอนนั้นผมฟาร์มจนเลเวลประมาณพัน พันกว่าๆได้อะรู้แค่พันกว่าๆตอนนั้นผมมีเงินหลายหลายล้านมากอะถ้าคิดไม่ถ้าคุณคิดไม่ออกว่ามันเยอะขนาดไหน ก็ตอน patch ก่อนตอนนี้ผลมังกรเข้ามานั่นแหละครับ ผมสามารถซื้อผลมังกรได้สองสามผลน่ะ หรือไม่ก็อาจจะแค่ผลเดียวเพราะว่าผมซื้อผลมังกรไปเงินก็ไม่ค่อยเหลือ แต่ก็ยังเหลือเงินเป็นล้านน่ะ แต่พอหลังจากผม ผมพอผมหลังจากเลิกเล่นปุ๊บกลับไปนอน เพราะว่าพอใจแล้วเทพแล้ว สิ่งที่ผมรู้ตัวอีกทีก็คือ ไอ ดี ผมนั้นโดนแฮ็ก คือตอนนั้นผมก็คิดเลยว่ามันรู้รหัสกูได้ไง ทั้งที่ผมนั้นตั้งรหัสไว้แยบยาวมาก แต่ดันรู้ ผมนี่ตบมือให้ความฉลาดของมันเลย ซึ่งแน่นอนตอนนั้น พอเพื่อนผมก็ให้เพื่อนช่วยในการแฮ็ก ไอ ดี ของตัวเองกลับคืนมา ซึ่งเพื่อนก็ทำให้ผมนั้นได้ ไอ ดี กลับคืนมา แต่ว่าคือตอนนั้นคือผมโกรธมาก เพราะว่า โอเค ต่อไปนี้จะเป็นการใช้อารมณ์แล้ว คือมันแฮ็ก ไอ ดี ผมไปเพื่อจะไปใช้เงินใน Blox Fruits และนั่นมันเป็นเงินที่หามาทั้งชีวิตของกู มึงรู้ไหมมันฟาร์มยากเย็นขนาดไหนอีผีแม่งแฮ็ก ไอ ดี แล้วปล้นเงินกูไปซะหมดเลย ถ้ามึงมี ไอ ดี ที่เทพแล้วโดนขโมย มึงจะรู้สึกยังไงฮะ ถ้ามึงโดนแฮ็ก ไอ ดี แล้วมึงจะรู้สึกยังไงอี เอาละครับ ผมก็ขอโทษแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมปล่อยอารมณ์มากเกินไป ก็มันโกรธนิดๆจริงๆนั่นแหละไอ้จริงไม่นิดแล้วแหละจากที่ผมปล่อยอารมณ์ออกมาเนี่ย ผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ที่ไม่ได้บอกว่าจะมีการแบบเสียงดังอะไรพวกเนี้ย ผมก็ขอโทษจริงๆนะครับ ขอโทษด้วย โอเคสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ วันนี้ผมก็แค่จะมาระบายเฉยๆนั่นแหละว่าความรู้สึกตอนโดนแฮกมันเป็นยังไง พอผมโดนแล้วมันก็รู้สึกแย่นะ <laughs> โดยเฉพาะมันดันไปเล่นแมปที่เราติดที่สุดด้วยนะสิ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะลองทำ Animator อีกคลิปนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ โชคดีทุกคน